Perfect night for football with the floodlights beaming down. I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson. And without doubt, a match with the potential.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟซี Champions League Elite คู่ระหว่างเมลเบิร์นซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาบ่าย สองสี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม เคยเจอกันทั้งหมด สอง หนครับ ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละหนึ่งหนครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันใน ปีที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับบุกมาเอาชนะ ได้ถึงถิ่นเมลเบิร์นซิตี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับ รบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้าได้ครับ คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
This is the lineup for the visitors today.
Well, it's the same formation as you can see, so it's all about the domination of the central area.
นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเมลเบิร์นซิตี้ชุดสีฟ้าจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน บอลทางด้านกราบซ้ายครับดีลาโควิก ดีลาโควิกผากระชากหนีมาตรงนี้ทำได้ดีแล้วทางด้านกราบซ้าย หักกลับเข้าได้มา
Needs an accurate cross.
ทีวินไม่ผ่านดูเก้า ตัดมาให้ทางด้านบิโซรี่สุภชัยครับไหลออกซ้ายมา แพตตินามา เล่นกันทางด้าน บิโซรี่จะหักให้สุภชัยตรงนี้ก็ติดบล็อกนิดหนึ่ง บอลไหลมาทางด้านกลับขวาครับ เล่นที่อากิซัน
Nathaniel Atkinson.
อากิซันฝากเข้าในมา เจอีเบอร์แทงออกขวามา เจดิงตันเล่นกับทางด้านแอกิซัน คู่แล้วเจ้าบ้านครับขึงเกมบุกใส่บุรีรัมย์เลยครับ แต่ทำได้ดีครับตรงนี้ ปีเตอร์ซูไหลออกซ้ายมา แพตตินามาโอ้โหแล้วกระชากมาให้บิโซรี่บิโซรี่แทงต่อสุภชัยใจเด็ดแล้วจะหาจังหวะยิงตรงนี้ <laughs> ติดบล็อกเลยครับ ยังไม่ได้จบนะครับทางด้านบุรีรัมย์เอาแล้วเคลียร์มาไม่ดีเข้าทางบิโซรี่ฝากมาแล้วสุภชัยใจเด็ดตรงนี้โอ้โห เหลือจะเชื่อครับยิงไม่ตรงกรอบครับทางด้านสุภชัยใจเด็ด โอ้ได้หลุดเดี่ยวมารอบเป้าแล้วครับได้เอี้ยวตัวยิงตรงนี้มัน หักข้อมากเกินไปครับ บอลไหลออกซ้ายมา เล่นมาที่แอกิสันให้มาตัวกลาง คานาโมริ คานาโมริติดทางด้านธีราทรบุญมาทัน แพทตินามาฝากมาตัวกลาง อิโซรีแล้วแทงให้สุภชัยหลุดอีกแล้วครับแต่รอบนี้ล้ำหน้านะครับ
And it is onside. The assistant got that absolutely right.
ต้องชมเลยครับจังหวะจ่ายของบิโซรี่ครับได้เสียมาสองลูกแล้วครับ บอลย้อนกลับมาตั้งที่ บิส เชริเบอร์ไหลออกซ้ายมา ยกเข้าในมาตรงนี้ <laughs> แล้วพักออกมาได้สวยเลย ลีลาโควิกเล่นมาทีวิน แล้วให้มาล่อเป้ารอบนี้ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหเมลเบิร์นหลุดแล้วทำได้ครับ ขึ้นนำบุรีรัมย์แล้วครับ โอ้โหได้สะใจก่อนเลยครับ อุเจ้าบ้านครับเอาละครับบุรีรัมย์งานเข้าแล้วครับ โอ้โหจังหวะก่อนหน้านี้มีโอกาสจบสกอร์ก่อนครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับแล้วดูเขามาดูช่องนี้โอ้โหจ่ายทะลุช่องหลุดเดี่ยวมารอเป้าแบบนี้ก็นิวเอตริกก็หมดสิทธิ์เซฟแล้วครับนี่ครับมันโล่งจนเกินไปครับโอ้โหไม่มีใครประกบเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านขึ้นนำแล้ว
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
ธีราทรเล่นกันทางด้านแพทตินามาครับหยอดเข้าในมา โอ้โหแล้วตัดได้ครับตรงนี้ โรเบิร์ตซูไหลออกขวามา ซันนี่วาล โรเบิร์ตซูจะไปเองไม่ได้ครับตรงนี้
Plenty of options.
ปีเตอร์ซู ย้อนกลับมาตั้งที่ธีราทรบุญมาทัน ปีเตอร์ซูแล้วแทงสุภชัยยิงตรงนี้ก็ติดบล็อกอีกแล้ว วันนี้ครับสุภชัยครับโอกาสค่อนข้างเยอะครับแต่ว่ายังไม่คมพอเลยครับ โอมายองซอกเล่นกันทางด้านสุภชัย ไหลมาตรงกลางแล้วเล่นชิงมาบิโซรี่ได้ซัดตรงนี้ก็หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกลับคืนสู่เกมครับบุรีรัมย์ โอ้โหนี่ครับตามหลังอยู่แป๊บเดียวครับแล้ว ทวงประตูคืนจนได้ครับจากทางด้าน บิโซรี่ครับ
Play, and he shows great awareness to play this through ball.
นี่ครับไหลมาแล้วบิโซรี่ก้มหน้าซัดด้วยขวาครับบอลพุ่งเสียบตะข่ายไปเลย
Emphatic finish that is.
So back underway, they've levelled it at one one here.
ดูราโควิกเล่นกันด้านทีวิน บอลไหลมาตรงกลางครับทีวิน ฮานาโมริเล่นกันด้านอากิซันฝากออกมาทางด้านกลับขวาแล้วหักกลับเข้าในมาอากิซันแล้วซัดเลยตรงนี้โอ้โห นิวเอทริกยัง super save ครับ บอลยังไม่ไปไหนเกิดติดกูด ไหลออกซ้ายมา ธีรทรเล่นกันด้านแพทตินามา หักเข้าในมาที่ ปีเตอร์ซู ไหลออกซ้ายมาครับแพทตินามา แล้วให้มาบิโซลี่ <laughs> จะจบตรงนี้ก็โดนสกัด ไปได้ก่อนแล้วครับ ดูราโควิก เล่นกันด้านทีวิน ดูราโควิก จะหักมาตรงนี้ติดทางด้านโรเบิร์ตซู โรเบิร์ตซู กลับมาตั้งที่ซันนี่วาล
Really sitting deep now. That could be problematic.
สุภชัย <laughs> ตั้งมาตรงนี้ไม่ดียังได้ที่ เดซูครับ
Jules. Superb defensive judgment to end the attack.
บุรีรัมย์นี่ต้องการที่จะเก็บสามแต้มเป็นอย่างยิ่งครับหลังจากที่แพ้ เอฟ ซี โซมาเลยครับ จิริงตัน ย้อนขึ้นกลับมา เชเรเบอร์ให้มาตรงกลางครับ ทีวิน อากิซัน แล้วให้มาคานาโมลิตรงนี้ บอลมันเกือบคุบเข้าเสาแรกนะครับ โอ้โหนี่ครับไปประมาทครับบรรจงปั่นตรงนี้ครับนิวเอทริกต้องผวาเลยครับจังหวะนี้ เอทริกบอมยาวขึ้นหน้ามา อย่างได้ที่บิโซรี่ครับไหลออกซ้ายมาแพทตินามา บิโซรี่ กระชากมาเองครับตรงนี้บิโซรี่ไหลออกซ้ายมาแพทตินามา เล่นกันทางด้านธีรทรบุญมาทัน แล้ว ปีเตอร์สูสัตตรงนี้โอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์พลิกแซงนำแล้วครับจากทางด้าน โอ้โหเป็นทางด้านโรเบิร์ตซูครับซัดตรงนี้ครับตุงตะข่ายเลยครับ
Well, I have to say, he's
นี่ครับธีรทรครับจ่ายมาแล้วพลิกเข้าในมาเองครับก้มหน้าตะบันด้วยขวาครับบอลพุ่งเสียบเสาไกลเข้าไปเลย วันนี้ต้องชมเลยครับทางด้าน โรเบิร์ตซูครับซัดด้วยขวาครับ ยิงฉีกหนีมุมอย่างดีเลยครับอู้แล้วดูครับ ผู้เล่นบุรีรัมย์ได้สะใจแล้วครับ อู้ขึ้นนำบ้างครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
So on with the match. two one is the scoreline. What's going to happen next? Suprayem.
บอลไหลมาทางด้านกลับซ้ายครับดูราโควิก ดูราโควิก จะพากระชากไปเองแล้วให้เข้าในมา แล้วให้ออกซ้ายมาสวยเลยครับดูราโควิกหักกลับเข้าในมาแอคกิสันซัดตรงนี้ก็ติดทางด้านเกเรตดูเกิล พยายามที่จะเอาประตูคืนเหมือนกันเลยครับทางด้านเจ้าบ้านครับ
They know this is a big chance to equalise.
And short it is.
บอล เล่นสั้นๆมา
Oh, this looks useful.
ที่วินแล้วให้มาคานาโมริ <laughs> โดนดักเอาไว้ได้ แล้วจะเป็นบอลสวนนะครับตรงนี้ไหลออกซ้ายมาธีรทร
Added time, two minutes
แพททินามา ให้มาที่
Now, can they hit
ปิโซรี่ เล่นกันด้านสุภชัยใจเด็ด ไหลออกซ้ายมาตรงนี้มันย้อนหลังเพื่อนแหละครับ วันนี้สุภชัยก็ค่อนข้างเงียบเหมือนกันแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
To give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
ก็ขึ้นนำทางด้านเมลเบิร์นซิตี้สองประตูต่อหนึ่งถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับบุรีรัมย์ขอไปครับทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดสีเหลืองจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง เอาแล้วจังหวะนี้แพทติเนมาล้ำหน้าไปแล้วครับ โอ้เปิดเกมมาก็ได้ลุ้นเลยครับธีรทรแทงมาตรงนี้ครับออกตัวเร็วไปนิดนึงครับ อากิซัน เล่นมาชิริงตันกลับมาตั้งที่ บิสเล่นกันทางด้าน เดมเบอร์ บอลอยู่ที่บิสครับฝากเข้าในมา บาฮามีตอกส้นมาสวยเรียบจังหวะนี้ดูดาโควิกบอมยาวเข้าในมาแล้วตั้งมาตรงนี้ธีรทรดักเอาไว้ได้
No threat in the end.
เปติกูไหลออกซ้ายมาแพททินามาหักกลับเข้าในมา ธีรทรไหลออกซ้ายมาเล่นกันนะแพททินามา แล้วฝากมาครับ บิโซรี่ บิโซรี่พารากไปเอง แล้วบิโซรี่พาไปจนสุดเส้นหลังครับตรงนี้หักกลับเข้าในมา โรเบิร์ตสู้โดนตัดตรงนี้บอลหลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์นะครับ เราต้องแก้เกมแล้วครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเมลเบิร์นซิตี้ครับ ต้องเอาประตูคืนให้ได้นะครับ แล้ว โรเบิร์ตซูครับเปิดมาตรงนี้ยังมาเข้าทางดูเก้า แล้วซัดเลยครับเคอร์ติคูดบอลมันเหินข้ามคานออกไป บอลของเมลเบิร์นครับออกขวามา อัตกิสันเล่นกันด้านคานาโมริ บีสแทงออกขวามา ลิกกี้ฝากมาที่แอกิสัน เอาแล้วไปวิ่งขวางลายกันตรงนี้แล้วจะไขว้มาก็ไม่ผ่านทางด้านธีรทร ธีรทร หยอดมาหลุดออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของเจ้าบ้าน
Well, there it is. The away side haven't had as much of the ball, but their attacking play has been really incisive. It's been a really good display from them so far.
They're having to soak up a bit of pressure again here.
บอลให้มาครับคานาโมริ ปากมาแอดกิสันแล้วซัดเลยตรงนี้บอลมันถากเสาไปนิดเดียว เกือบไปเหมือนกันครับทางด้าน
Use of their substitute bench.
บุรีรัมย์ครับ เราแก้เกมอย่างหนักเลยครับทางด้านเจ้าบ้านครับ เทหมดหน้าตักแล้วครับเปลี่ยนลงมาสามคนแล้วครับ ดูเก้าฝากมาตรงกลาง
Well, we're into the final half hour.
โรเบิร์ตซู เล่นกันได้สุภชัยใจเด็ด สุภชัย ดึงดึงจังหวะแล้วไหลให้เพื่อนตรงนี้ <laughs> ช้าไปครับ วันนี้ สุภชัยครับเล่นค่อนข้างช้านะครับ บอลของทางด้านชเดเบอร์เล่นกับทางด้านบีส ไหลมาทางด้านกลับขวาเลเก้ให้มาคานาโมริคานาโมริกระชากกระชากเราซัดตรงนี้ <laughs> นิวเอตริกยัง super save แล้วดูธีรทรจะสวน พัฒทินามาข้างหน้ามีบิโซรี่ ทินามาย้อนขึ้นกลับมา ธีรทร โรเบิร์ตโซ เล่นกันทางด้านปีเตอร์ซูครับ แล้วมาเข้าทางสุภชัยเอี้ยวตัวยิงตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ วันนี้สุภชัยครับยังฟอร์มไม่เข้าที่เท่าไหร่ครับ บอลวางยาวขึ้นหน้ามา ไหลมาที่ กริน โยกตัดเข้าในมาครับ ฝากมาที่บิส ขวามี เรเก้เล่นกับท่านบิสแล้วฝากเข้าในมาคานาโบริได้ล่อเป้าตรงนี้ก็สองประตูต่อสองนะครับ เอาจนได้ครับแล้วบุรีรัมย์พลาดครับ อูเล่นแนวรับได้สะใจเลยครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเมลเบิร์นซิตี้ครับ
Well, just look at this.
ดูเนี่ยครับเล่นชิงหนึ่งสองกันแล้วหลุดมาครับก้มหน้าซัดเลยครับ
Control this game.
แนวรับบุรีรัมย์ไปพลาดนี่ครับปล่อยให้เขาเล่นชิงหนึ่งสองกันครับไม่มีใครเข้าครับ อุไปฟ้องล้ำหน้าครับแต่ว่าคานาโมริครับยืนตำแหน่งได้ดีครับจังหวะนี้ ได้เฮบ้างแล้วครับทางด้านเจ้าบ้าน อุแล้วได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับทางด้าน
Another equaliser. What a topsy-turvy game this has been.
นักเตะ ญี่ปุ่นอย่างคานาโมริครับ
twenty minutes to go. Jules. And a lot to like about this attack.
เลนเนอร์เปิดไปไม่ได้ติดทางด้านบีส
Kanamori.
ยังไม่จบเลยครับดูเจ้าบ้านยังคงบุกต่อเนื่อง กรีนฝากเข้ามาคานาโมริ แล้วตอกส้นมาตรงนี้แล้วยังมาเข้าทาง แล้ว <laughs> สุดท้ายเขี่ยยังไม่ดีบีสแอกิซันเอาแล้วสุดท้ายก็ยังติดบล็อกเลยครับ คูปันปัวเลยครับแนวรับบุรีรัมย์บอลทางด้านกราบซ้ายครับ กรีนฝากเข้าในมาติดทางด้านเลนเนอร์เลนเนล ให้มาตรงกลางสุภชัย แล้วดูบุรีรัมย์จะสวนนะครับสุภชัยไหลออกขวามา ใจใจเด็ด ฝากมาที่โรเบิร์ตซูแล้วบิโซรี่ก้มหน้าซัดตรงนี้โอ้โหชนคานสนั่นเลยครับ อู้ยังนำอีกครั้งไม่ได้ครับทางด้านบุรีรัมย์
Time for calm on the ball.
เจริเบอร์
Well, that was so close, wasn't it? Will there be one more twist in the
ให้มาที่คานาบุริไหลออกซ้ายมา <laughs> ยังติดทางด้านโคบยองซอก กิสโกต เล่นมาที่พัฒตินามา
Jules.
โรเบิร์ตซู เลนเนอร์เล่นกับทางด้านปีเตอร์ซู เลนเนอร์ฝากมาตรงกลางโรเบิร์ตซู
Tension building, still level.
เริ่มของบอลบ้างครับทางด้านบุรีรัมย์ ธีรทรให้มาบิโซรี่เอี่ยวตัวแล้วซัดตรงนี้โอ้โหชนเสาอีกแล้ว อูประตู ขึ้นนำบุรีรัมย์ยังไม่มาครับ โอ้ยเอามาดูกันต่อครับ ฮานาโมริ ฮานาโมริแทงออกขวามาแล้วหลุดมาแบบนี้ก็ <laughs> นิวเอทริกก็ ยังช่วยทีมเอาไว้ได้เลยครับ เราถอดธีรทรออกครับส่งทางด้านโกรันเขาสิทธิ์ลงมาเล่นบ้างครับทางด้านบุรีรัมย์ ครับมาดูลูกเตะมุมตรงนี้ของเจ้าบ้านก่อนเลนซันมาให้คานาโมริ คานาโมริกระชากเข้าในกรอบฝากมา ทีวินแล้ว แล้วซัดเลยตรงนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ครับทีเด็ดจริงๆครับเมลเบิร์นซิตี้ครับ แซงนำอีกครั้งครับสามประตูต่อสองครับโอ้โหได้เฮสนั่นเลยครับเจ้าบ้าน โอ้โดนจนได้ครับบุรีรัมย์ครับหลังจากที่มีโอกาสที่จะขึ้นนำอีกครั้งครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับมาโดนจากลูกเตะมุมครับ
This is a really good goal.
คู่มันจริงๆครับคู่นี้ครับยิงกันห้าประตูครับนี่ครับโอ้โหทั้งน้ำหนักและทิศทางดีมากครับ
There's no stopping that.
เดี๋ยวต้องดูครับบอลไหลถวายพานมาตรงนี้ แล้วหน้ากรอบไม่มีใครประกบครับซัดเลยครับ คู่นี้เอทริกก็หมดสิทธิ์เซฟเลยครับยิงดีจริงๆครับ ตัวสำรองครับเพิ่งลงมาครับ สามประตูต่อสองครับเจ้าบ้านแซงนำอีกครั้ง แล้วมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับทางด้านบุรีรัมย์ เอาหนึ่งแต้มก่อนครับอย่าเพิ่งหวังถึงสามครับตอนนี้ โรเบิร์ตซู ให้มาสุภชัย เชียร์กันได้โรเบิร์ตซูฝากมาตรงกลางแล้วเลเนลแล้วลงซัดเลยตรงนี้โอ้โหติดทางด้าน บีสครับผู้รักษาประตูทำได้ดี หมดเวลาการบาดเจ็บสามนาทีดูว่าจะทันไหมครับบุรีรัมย์ต้องเร่งแล้วครับเป็นบอลบุกของคานาโมริยกขึ้นหน้ามาแล้วหลุดมาอีกแล้ว โอ้โหไม่เร่งแล้วครับดึงจังหวะช้าแล้วไหลออกขวามา น่าจะจบแล้วครับบุรีรัมย์ ย้อนคืนกลับมา แล้วซัดเลยตรงนี้ ซับอีกทีนึงก็ตรงตัวนิวเอตริกแล้ว ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับโอ้โหเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับทำได้ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อสองถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับและก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
He was far too sharp for them, always looking to play on the shoulder, took his goals well too.
เชียร์บอลมันสะใจดูหนังจอใหญ่เต็มตาด้วย เอช วาย สามร้อย โปรเจคเตอร์มินิมาพร้อมระบบ Android สิบสอง ในตัว ภาพคมชัดระดับ Full เอช ดี พร้อม Wi-Fi หก หมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาฉายเพดานก็ได้ ครบทุกความบันเทิงไม่ต้องต่ออะไรเพิ่ม จัดเลย เอช วาย สามร้อย พกพาง่ายสนุกได้ทุกที่ รีบเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้ คลิกลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ